โอเคทุกคน วันนี้ผมจะมางัดบ้าน อ้าว เฮ้ย เซิร์ฟเพิ่ง เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะเนี่ย คนเขามางัดกันหมดแล้วเนี่ย ก็ การงัดบ้าน ตัวบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะสุ่มตามแมปนะ แต่ว่ามันจะอยู่จุดๆนั้นเลย มันมีเยอะมากเลยครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกจุดหนึ่ง อันนี้ใกล้ๆกับสังกะสี ตรงไหนวะ อ่า ตรงนี้ เฮ้ย ขอสักบ้าน ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ ล็อกรถไว้ด้วย โอ้โห อันนี้มีคนงานไปแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมได้งานแล้วกัน ว่าเป็นยังไง โอเค เข้ามาในบ้านแล้ว ก็คือให้เราระวังเส้นสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตตรงแว่นขยายจะมีตัวเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือเปอร์เซ็นต์นี้เอาไว้ดูว่าเราอยู่ใกล้ตัวที่เราจะต้องค้นหาให้ครบสามอันนะครับผม ซึ่งในการ เอ่อ กดค้นหาเนี่ย แต่ละจุดจะมีมินิ มินิเกมให้เล่น สี่ครั้ง ไม่ใช่สี่ครั้งนี่ ให้กดสี่รอบ เล่นได้ เล่นได้หนึ่งครั้ง กดสี่รอบ ถ้าเรากดพลาดก็คือจะเด้งออกจากบ้าน แล้วก็ต้องรอคูลดาวน์ใหม่ อ่า ก็ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบครับ ก็ระวังเส้นสีแดง อันนี้ไง เจอละ กดตัว อี ครับผม แล้วก็เล่นมินิเกม ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ อ่า อันนี้อันที่สามนะครับผม พอเราเล่นครบแล้วใช่ไหม ก็จะมีแจ้งเตือนว่าตู้เซฟเปิดแล้ว ซึ่งตู้เซฟก็จะอยู่ในห้องนี้นะครับ เวลาเดินก็ระวังเส้นสีแดงด้วย อ่า อันนี้ผมแนะนำให้เปิดเสียงดังๆหน่อย หรือว่าใครมีหูฟังก็ใส่นะ กดลูกศรซ้ายขวานะครับ อ่าเนี่ย มันจะเป็นเสียงแปลกๆ ก็กด enter ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ อ่าเนี่ย พอเราชัวร์ก็กด enter สามครั้งครับผม อ่า ได้ยินละ ตรงนี้ เมื่อกี้นึกว่าใช่ อยู่ตรง เจ็ดสิบ แต่ละรอบมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งไอเทมที่ drop ก็จะเป็นแท่งสแตนเลส หรือไม่ก็จะมีเป็น นักเก็ตสแตนเลสด้วย โอเค แล้วก็เดินไปตรงวงเพื่อออก โอเค ก็ค่อยๆเดินครับ อ่า กดตัว E ออกมา นี่ แล้วเราก็กลับมาที่รถเรา จุดอยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดสองหนึ่ง อันนี้ใกล้ๆฟาร์ม เอ่อ สังกะสี ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกัน